ก่อนที่เราจะไปพูดถึง ในเรื่องของการกำหนดค่าเฉพาะตัวนะครับของวัตถุ ผมอยากจะมาพูดถึงเรื่องของการโฟกัสวัตถุซะก่อนนะครับ การโฟกัสวัตถุ ในพื้นที่ออกแบบเนี่ยจะทำได้หลายวิธีด้วยกันขึ้นอยู่กับชนิดของวัตถุนั้นๆนะครับ อย่างเช่น การโฟกัสวัตถุที่เป็นข้อความนะครับ อันนี้คือวัตถุที่เป็นข้อความที่ผมเพิ่งสร้างขึ้นมาเนี่ย เราจะคลิกเข้าไปที่ภายในวัตถุตัวนั้นนะครับ มันก็จะมีเส้น เล็กเฉียงๆนะครับล้อมรอบวัตถุตัวนี้นะครับ รวมทั้งมีจุดดำๆเนี่ยล้อมรอบเอาไว้ทำให้เรารู้ว่าวัตถุตัวนี้ถูกโฟกัสเอาไว้อยู่นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นวัตถุที่เป็นตารางนะครับ อย่างเช่นข้างล่างนี้จะเป็นตารางใช่ไหมครับ การโฟกัสวัตถุที่เป็นตารางเนี่ยให้เราคลิกตรงจุดสีดำภายในตารางนะครับ ก็จะ มีเส้นเล็กเฉียงๆแล้วก็มีจุดดำเนี่ยล้อมรอบขึ้นมา เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้หมายถึงว่าตารางตัวนี้ถูกโฟกัสเอาไว้แล้ว และเช่นเดียวกันกับด้านบนเนี่ยนะครับ ซึ่งเป็นวัตถุที่เป็นบล็อกไฟล์เนี่ย การที่เราจะคลิกให้มันโฟกัส เราต้องคลิกที่ส่วนหัวของบล็อกนะครับ จึงจะเป็นการโฟกัส ซึ่งหลังจากที่เราโฟกัสวัตถุตัวนั้นแล้วเนี่ย จึงจะสามารถเข้ามาแก้ไขค่าเฉพาะตัวของวัตถุตัวนั้นได้ นะครับ อันนี้ก็คือหลักในการโฟกัสวัตถุต่างๆ ภายในพื้นที่ออกแบบ ตรงนี้ผมอยากให้กลับมาดูที่ตรงวัตถุที่เป็นข้อความที่เราเพิ่งสร้างขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในค่าเฉพาะตัวในส่วนของตัวอักษรนะครับ ชื่อตัวอักษรขนาดตัวหนาตัวเอียงขีดเส้นใต้เนี่ย ตอนนี้จะเห็นว่ามันขึ้นมาเป็นคำว่า default ทั้งหมด คำว่า default หมายถึงว่าค่าต่างๆที่จะถูกนำมาใช้เนี่ย จะถูกนำมาจากที่เราตั้งไว้ในแท็บค่าเริ่มต้น เพราะฉะนั้นชื่ออักษรขนาดหรือว่าค่าต่างๆเนี่ยให้เราเข้ามาดูนะครับว่ามันถูกตั้งไว้เป็นอะไรอยู่ ดูจากในแท็บค่าเริ่มต้นเนี่ยนะครับ เห็นว่าตรง ส่วนของตัวอักษรนะครับ ชื่อตัวอักษรขนาดเนี่ยถูกตั้งไว้เป็น Angsana New ขนาด สิบสี่ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราสร้างวัตถุอะไรขึ้นมาเนี่ย ก็จะถูกใช้เป็น ชื่อชนิดของตัวอักษรเนี่ยจะถูกใช้เป็น Angsana New มีขนาด สิบสี่ ตัวอักษร นะครับ ตรงนี้สมมติว่าเราต้องการจะเปลี่ยนนะครับหน้าตาเปลี่ยนฟอนต์ของแบบฟอร์มเนี่ยให้เป็นฟอนต์อื่นนะครับ เราสามารถจะเข้ามากำหนดที่ตรงแท็บค่าเริ่มต้น แล้วก็เปลี่ยน ชื่อของตัวอักษรเนี่ย เช่นว่าผมลองเปลี่ยนจาก Angsana ให้เป็น Cordia New ตัวฟอนต์ภายในพื้นที่ออกแบบทั้งหมดก็จะเปลี่ยนเป็น Cordia New ทั้งหมดนะครับ จะต่างกับการที่เราเข้ามาคลิกที่โฟกัสที่วัตถุตัวใดตัวหนึ่ง แล้วเข้าไปแก้ที่ค่าเฉพาะตัว มาแก้ที่ตรงชื่อตัวอักษร ตรงนี้จะเป็นการแก้แค่เฉพาะ ค่าของวัตถุตัวนั้นแค่ตัวเดียวนะครับ ตรงนี้ก็จะมีความแตกต่างในการนำไปใช้งาน คือถ้าเกิดเราต้องการจะเปลี่ยนแปลงทั้งหมดเนี่ย แทนที่เราจะต้องมานั่งคลิกแต่ละวัตถุ แล้วก็ไปเปลี่ยน ประเภทของตัวอักษร ซึ่งตรงนี้จะทำให้เสียเวลามาก เราก็สามารถจะเข้ามาแก้ที่ตรงค่าเริ่มต้น เพื่อแก้รูปแบบตัวอักษรเนี่ยในคราวเดียวกันได้เลย แต่ในขณะที่ เราสามารถจะเข้ามาเปลี่ยนรูปแบบของตัวอักษร บางวัตถุนะครับ ให้มันมีตัวอักษรเนี่ยที่มันแตกต่างกันในแต่ละ ให้มันแตกต่างกันไปในพื้นที่ออกแบบเนี่ยเราก็สามารถทำได้โดยการเข้ามาคลิกที่วัตถุตัวนั้น แล้วก็มาแก้ประเภทของตัวอักษรเนี่ยให้เป็นไปตามที่เราต้องการ เราอาจจะมีฟอนต์หลายๆฟอนต์ในพื้นที่ออกแบบนะครับทำให้ฟอร์มของเราเนี่ยแสดงขึ้นมาได้หลายๆฟอนต์ได้ แต่ก็ต้องใช้การคลิกเลือก หรือว่าคลิกโฟกัสวัตถุตัวตัวที่เราต้องการ แล้วก็แก้ฟอนต์เนี่ยให้เป็นไปตามที่เราต้องการในแต่ละจุด นะครับ ตรงนี้ก็คือความแตกต่างในการใช้งานค่าเฉพาะตัวกับค่าเริ่มต้น ถัดมานะครับก็จะเป็นเรื่องของสีตัวอักษรนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ก็ใช้ใน แง่ของการกำหนดสีให้กับ Object นะครับ หรือว่าข้อความซึ่งเราจะพิมพ์เข้าไปในแบบฟอร์มนะครับ เราก็สามารถคลิกโฟกัสที่ข้อความอันนั้นนะครับ ให้มันมีการโฟกัสก่อนนะครับ จากนั้นมาที่แท็บค่าเฉพาะตัวนะครับ ในบรรทัดที่เป็นสีตัวอักษร แล้วก็จะสามารถกำหนดสีเข้าไปได้นะครับ อย่างเช่นเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนให้เป็นสีน้ำเงินดูนะครับ เห็นว่าข้อความภายใน Object ก็จะกลายเป็นสีน้ำเงินนะครับ เวลาพิมพ์ออกมาในแบบฟอร์มก็จะเป็นสีน้ำเงินเหมือนกัน ถัดมานะครับบรรทัดถัดมาก็จะเป็นลักษณะพื้นหลังนะครับ ปกติก็จะถูกตั้งเอาไว้เป็น transparent นะครับ transparent ก็หมายถึงว่าพื้นหลังของข้อความหรือว่าพื้นหลังของตัวอักษรเนี่ยจะเป็นแบบโปร่งใสนะครับ ก็คือว่าเป็นไปตามสีพื้นของกระดาษนะครับ หรือว่าสีพื้นของสิ่งที่เราจะพิมพ์พิมพ์แบบฟอร์มออกไป แต่หากเราต้องการจะเปลี่ยนสีพื้นหลังของข้อความนะครับ หรือว่าสี background เนี่ยให้เป็นสีอื่น เราต้องเปลี่ยนจาก transparent นะครับให้เป็น normal นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมอยากให้ดูตรงนี้นะครับ ว่าถ้าเรายังกำหนดเป็น transparent อยู่เนี่ย เราจะไม่สามารถกำหนดค่าบรรทัดถัดมาได้ ก็คือในเรื่องของสีพื้นหลังเนี่ยไม่สามารถจะเปลี่ยนให้เป็นสีอื่นได้ ต่อเมื่อเราเข้ามาเปลี่ยนจาก transparent นะครับให้เป็น normal เราถึงจะสามารถเข้ามากำหนดสีของพื้นหลังได้นะครับ อย่างเช่นผมจะลองเปลี่ยนให้เป็นสีแดงนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างที่ผมอยากให้ลองจดจำเอาไว้นะครับ เพราะว่าการกำหนดค่าบางค่าในไม่ว่าจะเป็นในแถบค่าเฉพาะตัวนะครับ หรือว่าของ Object ตัวนี้หรือว่า Object ตัวอื่น บางครั้งเราอาจจะไม่สามารถกำหนดค่า ในบรรทัดถัดไปได้นะครับ เนื่องจากว่า มีการยังไม่มีการไปเปิดใช้งานค่าบางตัวเอาไว้นะครับ อย่างตัวอย่างของในเรื่องของพื้นหลังนะครับว่า ถ้าเรากำหนดค่าของพื้นหลังเนี่ยให้เป็นแบบ transparent เราก็จะไม่สามารถเข้าไปกำหนดค่าสีของพื้นหลังเนี่ยให้เป็นสีที่เราต้องการได้นะครับ ตัวนี้ผมอยากให้จำไว้เพื่อไม่ให้สับสนเวลาที่เราเข้าไปแก้ไขค่าเฉพาะตัวเราแก้ไม่ได้นะครับ อาจจะเป็นอยากให้นึกเอาไว้ว่าอาจจะมีค่าบางค่า ซึ่งเรายังไม่ได้มีการไปเปิดการทำงานของมันเอาไว้ เราจึงไม่สามารถเข้าไปกำหนดค่าใน บรรทัด ซึ่งเราต้องการจะแก้ไขได้นะครับ อันนี้คือในเรื่องของกำหนดสีของพื้นหลังนะครับ สีของตัวอักษร ตรงในเรื่องของสีนี่ผมยังอยากให้ดูตรงนี้นะครับ ว่าโปรแกรมเนี่ยได้เตรียมสีเอาไว้ให้เราเลือกอยู่จำนวนหนึ่งนะครับ มีสีขึ้นมาให้เลือกเนี่ยอยู่จำนวนหนึ่ง แต่ถ้าเราต้องการเฉดสีที่มันมากกว่า ที่มีให้เลือกอยู่ตรงนี้นะครับ เรายังสามารถคลิกที่ตรงคำว่าสีอื่นได้นะครับ หลังจากคลิกเข้าไปแล้วเนี่ยก็จะมีขึ้นมาให้เลือกว่าเราต้องการสีเฉดสีเนี่ยเป็นสีไหนนะครับเราก็สามารถคลิกเลือกได้ หรือหากยังไม่พอใจในเฉดสีที่มีอยู่ตรงนี้นะครับ เราก็ยังสามารถเข้าไปกำหนดที่ตรงแท็บ Custom นะครับ เราก็เลือกค่าสีเนี่ยให้เป็นไปตามที่ต้องการได้นะครับเราจะเป็นสีแดงนะครับ สีเขียวนะครับ แล้วก็กำหนดเฉดสีนะครับ ว่าเราต้องการสีแบบไหน นะครับ ซึ่งสีตรงนี้เนี่ย จะเป็นสีในโหมดเดียวกันกับที่ Windows ใช้นะครับ ก็คือใช้ในโหมดของ การผสมสีระหว่าง Red Green Blue นะครับ อาร์ จี บี นะครับ Red Green Blue แดง เขียว น้ำเงินนะครับนำมาผสมกันเพื่อให้ได้สีที่ต้องการ ก็จะเป็นโหมดสีเดียวกันกับโหมดสีที่เราใช้ใน Windows นะครับ ตรงนี้เราก็สามารถจะ เลือกสีซึ่งเราต้องการจะใส่เข้าไปในข้อความนะครับ หรือว่าพื้นหลังของข้อความได้ตามที่ต้องการ วิธีการกำหนดค่าให้กับวัตถุนะครับ นอกจากเราจะสามารถกำหนดค่าให้กับวัตถุทีละตัวแล้วนะครับ เรายังสามารถกำหนดให้ครั้งเดียวค่าครั้งกำหนดค่าครั้งเดียวเนี่ยให้กับวัตถุหลาย ๆ ตัวได้นะครับ วิธีการก็คือให้เราคลิกโฟกัสที่วัตถุตัวแรกเอาไว้ก่อนนะครับ จากนั้นกดปุ่ม Ctrl ที่คีย์บอร์ดค้างเอาไว้ นะครับ แล้วก็คลิกที่ Object ซึ่งเราต้องการจะกำหนดค่าไปพร้อม ๆ กันนะครับ อย่างเช่นผมจะลองเลือก Object ที่เป็นลูกค้ากับเบอร์โทรแล้วกันนะครับ จากนั้นลองเข้ามากำหนดเรื่องของสีตัวอักษรนะครับ ผมจะลองเปลี่ยนสีของตัวอักษรเนี่ยให้เป็นสีเหลืองนะครับ ทั้งหมดเลย เช่นว่า สีของ Object นะครับ สีวัตถุสีตัวอักษรของ Object เนี่ย ในวัตถุที่เราเลือกไว้ทั้ง สาม ตัวก็จะกลายเป็นสีเหลืองนะครับ อันนี้ก็จะสามารถกำหนดค่าทีเดียวเนี่ยมีผลต่อเนื่องกับวัตถุที่เราเลือกไว้ทั้งหมด แต่ลองสังเกตตรงนี้นะครับ ในแถบค่าเฉพาะตัว ในบางบรรทัดเนี่ยจะไม่มีการแสดงค่าขึ้นมานะครับ ในขณะที่บางบรรทัดมีมีการแสดงค่าขึ้นมาตามปกติ ตัวนี้เป็นเพราะว่า ค่าในบรรทัดที่มันไม่มีการแสดงขึ้นมานะครับ อย่างเช่นในบรรทัดที่เป็นคำอธิบายเนี่ย เป็นเพราะว่าค่าคำอธิบายนะครับ ของ Object ทั้ง สาม ตัวนี้มีค่าที่ไม่เหมือนกัน นะครับ ดังนั้นเนี่ยโปรแกรมก็เลย ไม่สามารถจะแสดงข้อมูลขึ้นมาได้ ก็จะโชว์ขึ้นมาเป็นช่องว่างๆแบบนี้นะครับ เหมือนกับ ในบรรทัดอื่นที่เป็นแสดงเฉพาะ ชุดที่นี่นะครับ ทั้ง สาม ตัวนี้ก็จะมีค่าที่ต่างกัน โปรแกรมก็เลยโชว์ขึ้นมาเป็นช่องว่าง ในขณะที่บางบรรทัดนะครับ อย่างเช่นในเรื่องของตำแหน่งแนวนอนนะครับ หรือตำแหน่งแนวตั้งเนี่ยที่มันแสดงค่าขึ้นมาเป็น left เป็น center ได้ เป็นเพราะว่าค่าตำแหน่งแนวนอนของวัตถุทั้ง สาม ตัวนี้นะครับ ถูกตั้งไว้เป็น left เหมือนเหมือนกัน ดังนั้นก็เลยสามารถแสดงขึ้นมาเป็นคำว่า left ได้นะครับ เช่นเดียวกันกับตำแหน่งแนวตั้งที่เป็น center นะครับ อันนี้ก็คือการกำหนดค่าให้กับวัตถุทีเดียวพร้อมๆกันหลาย ๆ ตัวได้ อีกวิธีหนึ่งนะครับที่สามารถทำได้เช่นเดียวกัน ก็คือการ คัดลอกคุณสมบัตินะครับ อย่างเช่น เรามีการเปลี่ยนวัตถุตัวนี้นะครับ ให้สีของตัวอักษรเป็นสีเหลือง พื้นหลังเป็นสีแดงเอาไว้แล้วนะครับ ต่อมาเราเราต้องการจะคัดลอกคุณสมบัติแบบนี้เนี่ย ทำกับวัตถุตัวอื่นๆนะครับแทนที่เราจะต้องเข้ามากำหนดค่าของ Object ไปทีละตัว เราสามารถจะใช้การคัดลอกคุณคุณสมบัตินะครับ จากวัตถุตัวนี้ไปยังวัตถุตัวอื่นได้ วิธีการก็คือให้เราคลิกโฟกัส ที่วัตถุตัวแรกตัวที่เป็นต้นแบบนี้เอาไว้ก่อนนะครับ แบบนี้ จากนั้นคลิกที่ปุ่มรูปแปรงทาสีนะครับ ซึ่งเป็นปุ่มคัดลอกคุณสมบัตินะครับ แล้วก็นำเมาส์นะครับ ซึ่งตอนนี้สังเกตว่าเมาส์จะกลายเป็นรูปแปรงทาสีเนี่ย ไปทำการคลิกนะครับ บน Object ซึ่งเราต้องการจะคัดลอกคุณสมบัติไปนะครับ อย่างเช่นผมจะลองคัดลอกคุณคุณสมบัติที่เป็นตัวอักษรสีเหลืองบนพื้นหลังสีแดงนะครับ ไปยังวัตถุที่เป็นอ้างอิงนะครับ แล้วก็วัตถุที่เป็นเลขที่ใบกำกับนะครับ เป็นวันที่อะไรพวกนี้นะครับ ผมจะลอง ยกตัวอย่างให้ดูนะครับ หลังจากที่เราคลิกไปแล้วนะครับ เห็นว่า วัตถุที่เราคลิกเข้าไปเนี่ย ก็จะมีคุณสมบัตินะครับ เหมือนกับวัตถุต้นแบบ ที่เราได้ทำทำการคัดลอกมา แต่สังเกตเมาส์นะครับ เมาส์จะกลับกลายเป็น ตัวอักษรรูปลูกศรเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งทำให้เราไม่สามารถจะไปคลิกคัดลอกคุณสมบัติที่วัตถุตัวอื่นได้ต่อนะครับ แต่อันนี้เราคลิกผิดไปทำให้วัตถุเนี่ยถูกเลื่อนนะครับ แล้วก็สามารถไปคลิกที่ปุ่ม undo นะครับ มันก็จะกลับขยับมาเป็นเหมือนเดิม นะครับ ลองสังเกตตรงนี้นะครับว่าหลังจากที่เราทำการคัดลอกมาครั้งหนึ่งเนี่ย ตัว เมาส์นะครับ ก็จะกลับมาเป็นรูปลูกศรเหมือนเดิมทำให้เราไม่สามารถจะคัดลอกคุณสมบัติเนี่ยต่อไปยังวัตถุตัวอื่นได้อีกนะครับ ซึ่งการที่เราจะคัดลอกคุณสมบัติ ให้กับวัตถุได้ครั้งละหลาย ๆ ตัวเนี่ย เราต้องใช้การคลิกโฟกัสนะครับที่วัตถุต้นแบบ จากนั้นให้ทำการดับเบิลคลิกนะครับ ที่ปุ่มคัดลอกคุณสมบัติ ตรงนี้สังเกตนะครับว่าครั้งแรกที่เราทำการคัดลอกเนี่ย เราจะคลิกแค่ครั้งแค่ครั้งเดียวนะครับ แต่ตอนนี้เดี๋ยวผมจะลองใช้การดับเบิลคลิกนะครับ สองครั้งนะครับ แล้วก็นำเมาส์นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นรูปแปรงทาสีเนี่ย ไปทำการคลิกบนวัตถุ ซึ่งเราต้องการจะ คัดลอกคุณสมบัติไปนะครับ อย่างเช่น ในเรื่องของเลขที่ใบกำกับ นะครับ ในเรื่องของวันที่นะครับ ในเรื่องของเครดิต นะครับ แล้วก็ในเรื่องของเลขที่ใบสั่งขายนะครับ เราสามารถคลิก ถ่ายทอดหรือว่าคัดลอกคุณสมบัติเนี่ยไปได้เรื่อยๆ ตามที่เราพอพอใจนะครับ เมื่อเสร็จสิ้นแล้วก็กลับไปคลิกที่ปุ่มรูปแปรงทาสีอีกครั้งหนึ่ง ก็จะเป็นการยกเลิก การคัดลอกคุณสมบัตินะครับ เมาส์ก็จะกลับมาเป็นรูปลูกศรเหมือนเดิม นะฮะอันนี้ก็คือวิธีการ คัดลอกคุณสมบัติ ซึ่งสามารถใช้ในการกำหนดค่ากับวัตถุหลาย ๆ ตัวได้พร้อม ๆ กันนะครับ ซึ่งจะช่วยเราแบ่งเบาภาระในการจัดรูปแบบนะครับของข้อความสีตัวอักษรนะครับ หรือว่าสีของพื้นหลัง ไม่ต้องมานั่งสร้าง Object หรือว่าทำการปรับแต่ง Object ทีละตัว ซึ่งจะใช้เวลาค่อนข้างมากนะครับ แต่การคัดลอกคุณคุณสมบัติที่ผมพูดถึงเนี่ยนะครับ ก็จะมีข้อจำกัดเหมือนกันว่า มันจะไม่สามารถคัดลอกคุณสมบัติบางอย่างได้นะครับ อย่างเช่นว่าเรามีการกำหนด ค่าของ Object ตัวนี้เอาไว้นะครับ ในส่วนที่เป็น Excel นะครับ ในเรื่องของการแสดงในเรื่องของเส้นขอบขึ้นแถวใหม่อะไรพวกนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะไม่สามารถคัดลอกคุณสมบัติในเรื่องของ Excel หรือว่าในเรื่องของข้อมูลนะครับ ถ้าเกิดเป็น Object ที่เป็นข้อมูล นะครับ แบบนี้ ในเรื่องของข้อมูลนะครับ ก็จะไม่สามารถคัดลอกคุณสมบัติพวกนี้เนี่ยจากวัตถุตัวหนึ่งไปยังวัตถุอีกตัวหนึ่งได้นะครับ ตรงนี้ผมขอ undo เพื่อให้ Object ตัวนี้กลับมาอยู่ที่เดิมก่อนนะครับ เมื่อกี้เราคลิกเร็วไปทำให้ Object เนี่ยมันมีการเลื่อนขึ้นเลื่อนลง แล้วก็สามารถคลิกที่ปุ่ม undo นะครับ ปุ่มนี้ มันก็จะขยับมาที่เดิมนะครับ ขอย้อนกลับมาพูดถึงเรื่องของการคัดลอกอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าการคัดลอกเนี่ยจะคัดลอกไปได้เฉพาะคุณสมบัติบางอย่างนะครับ อย่างเช่นที่สำคัญก็คือในเรื่องของสีตัวอักษรสีพื้นหลังนะครับ หรือว่าในเรื่องของประเภทตัวอักษรนะครับ ว่าใช้เป็นฟอนต์แบบไหนขนาดเท่าไหร่เนี่ยสามารถคัดคัดลอกได้นะครับ ในขณะที่ข้อมูลบางอย่างเนี่ย คัดลอกไปไม่ได้นะครับ อย่างเช่นในเรื่องของที่เก็บข้อมูลนะครับ ชื่อ field หรือว่าในเรื่องของ Excel ไม่ว่าจะเป็นการแสดงผลเส้นขอบเนี่ย จะคัดลอกจากวัตถุตัวหนึ่งไปยังวัตถุอีกตัวหนึ่งเนี่ยไม่ได้นะครับ